สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำ model นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือ ไม้บรรทัด 2 อันนะคะ แล้วก็ model ที่ได้รับมา เริ่มขั้นตอนแรกกันโดยการแกะชิ้นส่วนออกมาก่อนนะคะ ก็ค่อยๆแกะไปเนาะ ง่ายที่สุดละขั้นตอนนี้ ที่สำคัญคือต้องเบามือเนาะ โอเค แล้วก็ได้ชิ้นส่วนออกมาครบแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปต่อกันเนี่ย เดี๋ยวมาดู ชิ้นส่วนของหลังคาก่อนที่เราต้องเตรียมให้พร้อมโดยการ พับครึ่งมันนั่นเอง ให้เกิด รอยที่กึ่งกลางนะคะ โดยการพับก็คือพับตาม ตั้งฉากกับ ลายของหลังคา ตามนี้เลยนะคะ หลังคามีอยู่ 3 ชิ้น พับเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค อาจจะใช้ไม้บรรทัดช่วยนะคะ ในการพับ ให้เป็นรอยเนียบมากขึ้น รอยพับต่อไปที่เราต้องพับก็คือส่วนของ ตัวอาคาร บนชิ้นสีเหลืองนี้นะคะ แต่ว่าถ้าพับ ปกติเนี่ยก็อาจจะไม่ตรง แล้วก็ใช้ไม้บรรทัด 2 อันเนี่ยมาช่วยนะคะ โดยอันนึงวางทาบไว้แล้วก็ อีกอันนึง ก็กรีดเบาๆนะคะ ให้เกิดรอย เป็นเส้นตรงขึ้นมา จะเห็นว่าสามารถ ทำให้เราพับได้อย่าง ง่ายแล้วก็สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมง่ายจะตาย แล้วก็ชิ้นต่อมาก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือ พับ โดยการใช้ไม้บรรทัดช่วยนะคะ กรีดให้เป็นร่องก่อน ประมาณกึ่งกลางของเสาเนาะ แล้วก็ พับนะคะ พับตามรอยกรีดนั้น สวยงามมากเลย ใช่แล้ว ทีนี้เราก็ได้ชิ้นส่วน ครบแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไป ต่อกันเนี่ย ช่องที่ให้มาเนี่ย ช่องสำหรับเสียบกระดาษเนี่ยนะ ค่อนข้างเล็ก เราต้องระเบิดช่องนั้นก่อนเนาะ โดยการ ใช้ไม้บรรทัดก็ได้ค่ะ ทิ่มลงไปในช่องให้เป็น ร่องที่มันกว้างขึ้น นะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ทำให้ครบทุกช่องที่ให้มาเลยนะคะ อาจจะเยอะหน่อยนึง ก็ค่อยๆทำไปแล้วกันเนาะ เยอะมาก แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ไม่ระเบิดช่องเนี่ยจะทำให้ทำยากมากเลย ตอนนี้สมมติว่าเรา ระเบิดช่องครบทุกอันแล้วเราก็มาเริ่มต่อกันเลยนะคะ เริ่มชิ้นแรกด้วย ชิ้นส่วนของตัวอาคารสีเหลืองเนี่ยนะคะ ชิ้นเล็กสุด เราจะเห็นว่ามันมีร่องที่มันเป็น รูปตั้งฉากนะคะ อยู่หน้าสุดเลย ใกล้ๆกับวงเวียน แล้วก็เสียบลงไปเลยนะคะ ง่ายมาก เพราะเราระเบิดช่องไว้แล้ว ชิ้นต่อมาก็คืออันตัวอาคาร ชิ้นที่2นะคะ แล้วก็ เสียบ ต่อกันเลยค่ะ ถัดจากอันแรกมานะคะ เสร็จแล้วชิ้นต่อไปก็คือเราจะเอาหลังคาอันเล็กสุดนะคะ มาวางไว้ตรงไหน มาวางไว้ตรง ระหว่าง ชิ้นแรกกับชิ้นที่2นั่นเองนะคะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เสียบลงไปเลย ก็ค่อยๆทำนะคะ ต้องใจเย็นๆ แล้วก็มีความอดทนนะคะ ค่อยๆเสียบไป จริงๆก็ไม่ยากมากนะ อันแรกๆจะง่ายอย่างนี้แหละ ชิ้นต่อไปก็คือตัวอาคารนะคะ สีเหลืองที่มันเป็นอันยาวๆนี่เนาะ มีรอยพับมาให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เราก็พับได้เลยอย่างสะดวกสบายมาก พับได้เลยนะคะ แล้วก็ทำให้ มันกลายเป็นสี่เหลี่ยมด้วยกัน เสียบตามช่องนะคะ ก็ได้ตัวอาคารสี่เหลี่ยมออกมาแล้ว คราวนี้เราก็เอาไปไว้ที่ ฐานของมันเลยนะคะ แล้วก็เสียบลงไปที่ฐานของมันเลย ก็ค่อยๆทำทีละอันทีละอัน เสร็จแล้วก็เอานิ้วดึงข้างล่างนะคะ มันก็จะแน่น อย่างนี้เลย ใช่แล้ว อันต่อไปที่เราจะทำต่อไปก็คือ ส่วนของหลังคา หลังคาที่เป็นรูปคล้ายๆตัว U เนี่ยนะคะ เราพับครึ่งไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามา เสียบนะคะ ข้างๆ ตัวอาคารหลักเนาะ ค่อยๆทำอันนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เกินความสามารถ ก็ดูความเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหม ไม่ยากเลย ชิ้นสุดท้ายของตัวอาคารก็คือหลังคาอันใหญ่สุดนะคะ ที่เราพับไว้แล้วเรียบร้อยนั่นเอง ก็ เริ่มเสียบเลยค่ะ ชิ้นสุดท้ายนี้อาจจะยากนิดนึงเนาะ ค่อยๆทำไปนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ หรือว่าใครมีเทคนิคอะไรก็ตามสะดวกเลยนะคะ แล้วก็ ถ้ามันไม่เข้าจริงๆเนี่ย อาจจะใช้คัตเตอร์ หรือว่าใช้แหนบดึงก็ได้นะคะ ช่วยนะคะ เสร็จแล้วก็ดูความเรียบร้อยนะคะ ให้ ทุกช่องเข้าหมดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห ใกล้ถึงความจริงแล้วค่ะพี่น้อง เห็นไหม เราก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่หมดแค่นั้น สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของโบสถ์เราก็คือ ต้นไม้ นะคะ ต้นไม้ที่มีอยู่รอบโบสถ์นั่นเอง ก่อนอื่นเราหยิบต้นไม้ต้นใหญ่ขึ้นมา1ต้น แล้วก็ ต้นไม้ต้นเล็กขึ้นมา1ต้นนะคะ จะเห็นว่าต้นไม้ต้นเล็กเนี่ยสามารถแยกส่วนล่างออกได้ ให้เราเอา เข้าไปเสียบไว้ในตรงช่องตรงกลางของต้นไม้ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็ดึงลงมา จะเห็นว่าตรงฐานมันเนี่ยมันเป็นรูปกากบาทอยู่เนาะ เราระเบิดรูกากบาทที่ฐานของเราด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ต้นไม้ลงไปง่ายๆ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวกระดาษจะงอแล้วจะใส่ไม่ได้นะคะ นี่ได้ต้นไม้แล้ว แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยก็คือเอา ต้นไม้ต้นเล็กเนี่ย เสียบลงไประหว่าง กลางช่องของต้นไม้ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็เอาไป เสียบไว้ที่ฐานนั่นเอง ได้แล้วนะคะ ต้นไม้ 2ต้น น่าจะเป็นต้นสนไหม หรือว่าต้นอะไรสักอย่างนึงนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือ ต้นชาของเรานั่นเอง ที่อยู่รอบโบสถ์ของเราเลย แล้วก็ เสียบลงไปง่ายๆแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง เสียบลงไปเลย ใกล้แล้วนะคะ เรียบร้อย เกือบเสร็จแล้วนะคะ เหลือชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายของเราก็คือ ป้ายคริสตจักรนั่นเอง มีช่องอยู่นะคะ ตรงด้านหน้าสุดเราก็เสียบลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือโบสถ์ที่เราสามารถสร้างได้ด้วยมือเรานะคะ จริงๆแล้วการต่อ model ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ อาจจะอาศัยความพยายามแล้วก็ความอดทนนิดหน่อยนะคะ เราก็สามารถสร้างโบสถ์ของเราได้ด้วยมือของเราเองนะคะ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ